iPad Air 4 ชาร์จแบตเตอรี่เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง บางครั้งใช้สายชาร์จของแท้เข้า ใช้สายชาร์จของเทียมไม่เข้า บางทีชาร์จสายเทียมเข้า ชาร์จสายแท้ไม่เข้าก็มีนะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าได้นำ iPad Air 4 มาให้เราเช็คอาการนะครับ เครื่องตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าอาการชาร์จแบตเตอรี่เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คกันก่อนเลยนะ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยที่ผมเจอนะ คือตูดชาร์จตัวนี้มันชอบมีความชื้นเข้าไป มันเลยทำให้หน้า contact เนี่ยสกปรกเวลาชาร์จมันก็เลยเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ บางครั้งใช้สายชาร์จของแท้เข้า ใช้สายชาร์จของเทียมไม่เข้า บางทีชาร์จสายเทียมเข้า ชาร์จสายแท้ไม่เข้าก็มีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมมาแกะด้านในกันดูก่อนนะครับ ว่ามันมีคราบความชื้นอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นภายในของ iPad Air 4 นะครับ ผมจะบอกว่า iPad Air 4 กับ iPad Air 5 เนี่ยหน้าตาคล้ายคลึงกันมากนะครับ จากที่ผมสังเกตด้วยตาเปล่านะครับ บริเวณหน้าจอตรงนี้เหมือนมีรอยไหม้นะครับ คิดว่าเกิดจากตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในจุดตรงนี้มีลักษณะผิดปกติ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ เพราะว่าเซลล์แบตเตอรี่ตรงนี้อาจจะมีปัญหา เบื้องต้นเรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ดูกันก่อนละกันครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะเช็คค่อนข้างบ่อยนะคือชุดแพรตูดชาร์จตรงนี้นะน้ำมันชอบเข้าไปตรงนี้มันก็เลยทำให้ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเช็คเครื่องให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะเช็คทั้งเครื่องนะครับแล้วก็เสนอราคาลูกค้าก่อนนะว่าลูกค้าโอเคไหมกับราคาซ่อมถ้าลูกค้าไม่ confirm ซ่อมเนื่องจากค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไปนะตรงนี้เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายถึงเราจะใช้เวลาเช็คนะครับ1ชั่วโมง2ชั่วโมงบางเครื่องนะครับ 3-4 วันพอเราเจออาการเสียเนี่ยเราเสนอลูกค้าไปเนี่ยบางทีลูกค้าเขาสู้ราคาซ่อมไม่ไหวนะครับตัวนี้เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตได้ว่าไม่มีคราบน้ำคราบสนิมบนบริเวณนี้ทีนี้เราก็ตัดปัญหาแพตูดชาร์จออกไปได้เลยทีนี้เรามาโฟกัสเรื่องตัวแบตเตอรี่กันดีกว่านะครับ ตัวนี้เราก็จะแถมทำความสะอาดตูดชาร์จไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมีพวกขี้ฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ นี่ครับใส่กิ๊บเลยครับ ในตัวของแบตเตอรี่นะครับก็จะมีน็อต1ตัวเราถอดออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะงัดเมนบอร์ดให้ลอยขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ถอดแบตเตอรี่ได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับสังเกตดูว่าแบตเตอรี่ก้อนเก่านะมีอาการบวมแล้วก็มีรอยไหม้นะครับมุมนี้ลักษณะคือผิดรูปนะก้อนเดิมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันใหม่เลยครับ เรามาเก็บกาวแบตเตอรี่ของเก่าก่อนนะครับถ้าเราไม่เก็บเนี่ยแล้วเราใส่แบตเตอรี่ไปเลยเนี่ยได้เหมือนกันนะแต่แบตเตอรี่มันจะหนาแล้วจะไปดันหน้าจอนะครับอาจจะทำให้หน้าจอในอนาคตเนี่ยมีรอยช้ำได้นะครับงานพวกนี้ก็ต้องละเอียดจะทำแบบลวกๆไม่ได้นะครับเพราะถ้าเราทำลวกๆไปแล้วเนี่ยแล้วลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ดีนะครับลูกค้าก็จะมาด่าร้านเราได้นะครับซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาติดตั้งแบตเตอรี่ก้อนใหม่เข้าไปนะครับในการติดตั้งนะครับตัวนี้ต้องยกตัวเมนบอร์ดขึ้นนิดนึงนะครับเราจะไม่สามารถยัดเข้าไปได้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นล็อกเล็กอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายัดอยู่ดียัดเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยมันจะมีแกนที่ว่าเอาไว้ detect ตัวสุขภาพแบตนะครับถ้าแกนตัวนั้นหักนะครับเปลี่ยนแบตไปกี่ก้อนนะครับมันก็จะไม่ขึ้นตัวเปอร์เซ็นต์ให้เราเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายมากแต่ตอนแกะนี้ยากนะ <laughs> เพราะว่ากาวข้างใต้แบตเตอรี่มันค่อนข้างเยอะแต่ตอนใส่แป๊บเดียวนะครับนี่เดี๋ยวเรามา test กันก่อนที่จะประกอบเครื่องเราจะยังไม่ประกอบเลย ตัวนี้นะครับก็กลับมาชาร์จเข้าปกตินะครับก็จะกินอยู่ประมาณ 15 16 17 18 19 20 วัตต์นะครับตัวนี้อันนี้คือชาร์จเข้าปกตินะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ได้ test ระบบไฟชาร์จเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเราก็จะมาใช้โปรแกรม 3U Tool นะครับเช็คเพื่อความรอบคอบแล้วก็เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรม 3U Tool นะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดมาใช้เองได้เลยนะครับเพราะว่า iPad เนี่ยมันไม่สามารถเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ได้เหมือน iPhone นะแต่โปรแกรมนี้มันเช็คได้เสียบเลยปุ๊บนะครับแล้วก็รอประมวลผลนะครับถ้ามันให้ยืนยันก็กดยืนยันที่หน้าจอทีหนึ่งนะครับตอนนี้กำลัง Connect อยู่นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมนะครับแล้วก็ Connect กับ iPad เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มันก็จะแสดงสถานะตัวเครื่อง iPad นะครับทั้งหมดเลยนะครับก็จะบอกเลยครับว่าตัวนี้จะเป็น iPad Air 4 256 GB สี Sky Blue แต่หลักๆแล้วที่เรามาดูก็คือที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปนะตัวนี้อายุแบตเตอรี่ 100% นะครับก็คือสุขภาพ 100% นั่นเองนะครับแล้วก็ที่เขียนว่าชาร์จเต็มอันนี้คือแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะชาร์จเต็ม0ครั้งนะครับก็คือ cycle count คือ0ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราทำการจะส่งลูกค้าได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็ใช้เครื่องตัวนี้ครับเช็คนะครับตัวนี้ก็ค่าขึ้นปกตินะครับตูดชาร์จปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีอาการใช้งานอยู่ดีๆแล้วชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นได้หลายสาเหตุอย่างเช่นตูดชาร์จมีปัญหาเมนบอร์ดมีปัญหาก็ได้หรืออาจจะเป็นที่แบตเตอรี่มีปัญหาก็ได้นะครับเพราะอย่างนั้นนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจหรือว่า คิดจินตนาการเองนะครับ ลองเอามาให้ร้านมิสเตอร์เซอร์วิสของเรานะครับ เช็คให้ดูก่อนนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ห่างไกลนะครับ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็มีบริการรับส่งเครื่องซ่อมทั่วประเทศนะครับ ส่งมาทางไปรษณีย์ไทยเคอรี่แฟลตเอ็กเพรสได้หมดเลย ทางร้านเรามีบริการเช็คเครื่องให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่แล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ